โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุดเพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันและที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด LINE22 เพื่อรับส่วนลด20 บาทได้อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่ ID ของลูกกิวกันอีกแล้วและเขาบอกว่าขอให้เปิดได้เจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายหน่อยเพราะว่า ID ของเขาอยากจะได้ตัว damage ธาตุมืดเก่งๆเข้ามาแบกทีมมันเองและที่สำคัญเลย ID นี้มีเจ้าตัวของบราวล็อกแล้วบอกได้เลยว่าถ้าเขาเปิดได้เจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายมา ID นี้จะเก่งมากๆเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาให้กับ ID ลูกกิวกันหน่อยละกันซึ่งตัวที่เขาอยากจะได้ตัวอื่นๆก็จะเป็นเจ้าตัวของยมทูตแล้วก็เจ้าตัวของโคนี่สล็อตด้วยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้2ตัวนี้ก็ขอเป็นนาฬิกาปู่กับเจม่วงแทนเรามาลุ้นกันที่300 รูบี้แรกกันหน่อยละกันว่าเราจะเปิดได้เรนเจอร์ตัวธาตุมืดเก่งๆหรือเปล่าโอ้โหบอกได้เลยว่าตอนนี้ลูกกิวคือส่งมาให้ผมเปิดเยอะมากๆแต่ละคนคือรูบี้หนักจริงๆเปิดยันการันตีแทบจะทุก ID เลยเรามาลุ้นกันที่ ID นี้กันหน่อยละกันว่าจะได้ไหมโอ้โหได้เป็นบราวล็อกเวอร์ชั่นคนจนมาแต่ไกลเลยแต่ว่า rate การออกมันควรจะเป็นแสงมืดไหมรอบนี้โอ้โหได้เป็นลีโอนาร์ดด่วนรถไฟก็ถือว่าเป็นตัวบินที่ใช้งานดีแล้วกัน สำหรับคนที่มีเจ้าตัวของโคนี่เจ้าสาวหรือว่าเจ้าตัวของมูนในอำเภอตัวนี้ถือว่าเอาไปเล่นคู่กันได้แล้วก็ดันลีกได้สบายเลยแต่ว่าเป้าหมายของเขาเขาต้องการเรนเจอร์ธาตุมืดมากกว่าเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะได้ไหมโอ้โหบาเลสตามาแบบนี้ผมคิดว่าตัวถัดไปต้องเป็น7ดาวแล้วแหละโอ้โหนี่ไงตามระบบเลยระบบเกลือมันรันมาแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วโอ้โหรอบนี้เศร้าเลย โอ้โหไม่ได้ลุ้นกันเลยทีเดียวหัวหน้ากลาสีเรือฮัน ตั้งแต่ที่เปิดมาคือเกลือหนักจริงๆโอ้โหอมยิ้มหัวกะโหลกรอบแรกเปิดมา7ดาวเกือบทุกตัวเลยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น มาลุ้นกันต่อละกันไม่รู้ว่าผมจะต้องเปิดถึง 2,100 รูบี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คด้วยว่า ID นี้เคยเปิดถึงไหนมาแล้วแล้วก็เปิดยันการันตีมาแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปเช็คหน่อยละกันโอ้โหได้เป็นนักยิมนาสติกชิชิตัวนี้เป็นตัวกันบินธาตุน้ำแต่ไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่มาหน่อยแมวกวักมาอีกแล้ว โอ้โหแต่ละตัวสรรหามาจริงๆโอ้โหกบ7ดาวอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยตัวนี้มาหน่อยโอ้โหเจ้าแม่เจสสิก้า ผมขอได้เถอะไอดีลูกกิ้วของผมจะได้เกิดกับเขาโอ้โหโคนี่เล่นน้ำเหลือจะเชื่อจริงๆแมวกวักมาอีกตัวแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดกาชารอบนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่กล่องการันตีละกันว่า ID นี้เปิดไปแล้วกี่ครั้งกันเดี๋ยวผมขอไปเช็คหน่อยละกันว่า ID นี้เปิดไปแล้วกี่ครั้งผมก็อยากรู้เหมือนกันเปิดไปแล้ว3ครั้งเปิดอีกประมาณ4ครั้งอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อละกันตัวที่เราต้องการคือบอสคนนอกกฎหมายมาหน่อยเถอะตอนนี้รูบี้ของ ID นี้เข้าขั้นล่อยหล่อแล้วมา ผมต้องตั้งสมาธิแล้วแหละและต้องท่องอนุโมทนาบุญสาธุ99ต้องใส่ให้หมดแล้วจังหวะนี้ขอให้ได้โอ้โหบาวเลือดร้อนมันออกเป็นตัวบาวก็จริงแต่ว่าไม่ได้ตัวบาวที่เราต้องการเลยฮิเมะโอ้โหตอนนี้หัวผมเริ่มอุ่นๆแล้วแหละแต่ว่าทางบ้านน่าจะอุ่นกว่าผมเพราะว่าเขาอุตส่าห์เก็บสะสมรูบี้แล้วก็เติมรูบี้มาให้ผมเปิดด้วย โอ้โหปุโรหิต เอาเรื่องเลยแบบนี้เอาเรื่องเลยมาหน่อยโอ้โหเจสสิก้าอินเดียแดง ผมว่าน่าจะเกลือแล้วแหละรอบนี้โอ้โหเจ้าแม่เจสสิก้าเหลือจะเชื่อจริงๆให้7ดาวมาไม่พอยังให้8ดาวอัลต้ามาตอบย้ำผมอีกโอ้โหแต่ละตัวโคนี่ปีศาจจิ๋วรอบนี้น่าจะเกลือเละแล้วแหละโอ้โหบาวช็อตเค้ก ผมคิดว่าไม่ต้องไปคาดหวังแล้วแหละนี่มีใครให้เกลือมากกว่านี้ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันว่าใครที่เปิดกาชาไปแล้วได้เรนเจอร์ตัวอะไรบ้างหรือว่าใครที่เกลือก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ละกันเพราะว่าผมอยากจะรู้ rate drop ของตู้กาชาเหมือนกัน ว่าแต่ละคนเปิดไปเท่าไหร่แล้วก็เปิดได้เรนเจอร์ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่ามาตอนนี้รูบี้ของเราใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เรนเจอร์แสงมืดเก่งๆมาเสริมให้กับทีมหรือเปล่ามาหน่อยเถอะมา ผมขอบอสคนนอกกฎหมายโอ้โหมูน work from home เอามาทำไมตัวนี้ ขอแสงมืดละกันมาหน่อยโอ้โหแซลลี่กุ๊กไก่เอาละตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันทำแม่งแล้วแหละขอธาตุมืดเก่งๆหน่อยได้ไหมโอ้โหนักท่องเวหามูล 2,100 รูบี้จะไม่ได้สักตัวอันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละโอ้โหใครเกลือขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละโอ้โหใบแดง โอ้โห7ดาวผมว่าเสียงผมเริ่มที่จะอ่อยๆแล้วแหละเริ่มที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงกับตู้กาชาแล้วแหละเปิดมาเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันถูกตู้ไหมก็เปิดถูกตู้ผมเปิดมาประมาณ 1,500 รูบี้แล้วไม่เห็นวี่แววตัวใหม่เลยเปิดได้อีก2ครั้งแล้วก็ให้ทางบ้านเก็บรูบี้ไปแล้วกันมา เปิดได้อีก2ครั้งเรามาลุ้นกันหน่อยแล้วกันว่าจะได้ไหมโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆแต่ละไอดีที่ส่งมาให้เปิดคือไม่ธรรมดาทั้งนั้นแต่ว่าดันถูกแบบ ถูกคุมกำเนิดซะงั้นเลยโอ้โหมาหน่อยมูลนักท่องเวหามาอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วแหละตัวต่อไปโอ้โหโปก๊อปเอาเรื่องแบบนี้คือเอาเรื่องเลยโอ้โห มัธยมต้นโคนี่ โอ้โหไอดีนี้โอ้โหได้แล้ว และดันได้เป็นเจ้าตัวของมูลหุ่นไลกา เหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้กาชาถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ว่าผมเปิดได้เรนเจอร์ตัวอะไรบอกได้เลยว่าลูกกิวของผมคือน่าจะเป็นชาวไร่ได้เลยแล้วแหละเพราะว่าแต่ละ ID คือเปิดได้แต่เรนเจอร์ตัวนี้และได้มาเกลื่อนด้วยโอ้โหก็ยังดีแหละที่ได้แสงมืดมา เอาหน่อยมาขอให้ได้ตัว damage สักตัวก็ได้ยมทูตก็ดีผมขอหน่อยเถอะอย่างน้อยให้มันได้ตัวดีๆใช้งานกับเขาบ้างเถอะโอ้โหเตียวหุย ไว้ก่อนเลยตัวนี้ผมเตรียมย่อยทิ้งด้วยตัวของเตียวหุยมา300 รูบี้สุดท้ายไม่ได้ผมให้ทางบ้านเก็บไปเปิดต่อแล้วกันเพราะว่าถ้าทางบ้านยังข้องใจอยู่ผมคิดว่าน่าจะเปิดต่อแน่นอนแหละสำหรับ ID ทางบ้านมาหน่อยรอบนี้โอ้โหเทพสุดเก่ามาแต่ไกลเลยตัวนี้ตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าสามหามเลยตัวนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆมาหน่อยต่อไม้ เอาละตอนนี้ผมไม่คิดอะไรมากแล้วแหละผมคิดว่าโอ้โหดารุมะผมคิดว่า ID นี้น่าจะซวยมากๆดวงน่าจะแบบกุดจริงๆแหละเปิดยังไงก็ไม่ได้โอ้โหขนาดเปิดทีเผยยังไม่ออกให้ผมเลย โอ้โหตู้กาชาเล่นผมแล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าตู้มืดทำผมหน้ามืดจริงๆ work from home มาตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้โอ้โหได้แล้ว โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยเปิดมาตั้ง 2,000 กว่ารูบี้กว่าจะได้ตัวดีๆกับเขาในที่สุดก็เปิดได้แล้วสำหรับเจ้าตัวของโคนี่นักพนันชิปกว่าจะได้มาคือต้องรอ300รูบี้สุดท้าย ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันจะออกให้กับ ID นี้โอ้โหไม่รู้ว่าออกตัวสุดท้ายหรือเปล่า ออกตัวสุดท้ายจริงด้วยโอ้โห อ่ะเอาเป็นว่ารูบี้ที่เหลือ ID นี้ก็ได้เก็บสะสมแล้วแหละเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่กล่องการันตีแล้วกันว่าจะได้เรนเจอร์ตัวกันบินหรือเปล่าสำหรับ ID นี้ได้แสงมืดมา2ตัวก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีทั้งคู่เลยแต่ตัวที่ดีมากที่สุดก็เป็นเจ้าตัวของโคนี่สล็อตนั่นเองยิ่งเล่นคู่กับตัวของบราวล็อกแล้วก็เล่นคู่กับกินทามะบอกได้เลยว่า ID นี้ไปไกลแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่กล่องการันตีแล้วกันว่าเราจะได้เรนเจอร์ตัวอะไรกัน รอบนี้ผมขอไม่ลีลาผมขอกระเด้งแค่2ทีพอมารอบที่2ผมกดเลยมาหน่อยเจมกันบินโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหแต่ละตัวที่ผมเปิดได้สรรหาจริงๆเจมันไปอยู่ที่ไหนของทวีปไม่รู้ตอนนี้ได้เป็นคัดนักทวิตกีฬาฤดูหนาวโอ้โหทวิกีฬาฤดูหนาวเอามาทำไมเจ้าตัวของลิงคัทโอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้กาชาในรอบนี้ เกลือในตู้ยังไม่พอยังมาต้องมาเกลือแบบในกล่องการันตีอีกโอ้โหไอดีลูกกิวของผมตอนนี้แทบจะแบบ กด report ผมแล้วแหละตอนนี้แล้วก็ไม่น่าจะส่งไอดีมาให้ผมเปิดแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเปิดแล้วมันเกลือจริงๆรอบนี้ใครที่เปิดได้เรนเจอร์ตัวอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยบอกได้เลยว่า rate drop ตู้กาชาเน่าจริงๆเน่าจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละคนที่เปิดได้อันนี้ผมดีใจด้วยละกันส่วนคนที่เปิดไม่ได้ผมแนะนำว่าให้เก็บตั๋วกาชาเก็บ ruby มาเปิดใหม่ละกันเพราะว่าตู้นี้ลากยาวไปจนถึงเกือบๆสิ้นเดือนกันเลยอ่ะก็ใครที่มีงบอยู่ก็สามารถไปจัดกันได้เลย ก็สำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมขอแนะนำเป็นร้านเจนาประทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจไหนก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปเติมก็ได้ที่ร้านเจนาประทะ Top Up Center ได้เลย และสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนากระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้การถือว่าการเปิดกาชาในคลิปนี้ถามว่าประสบความสำเร็จไหมผมคิดว่าน่าจะกึ่งๆละกันเพราะว่ามันก็ถือว่าได้เรนเจอร์ตัวดีแหละแต่ว่ามันดีไม่สุดแล้วก็ ruby ที่เราเปิดไปมันไม่ใช่น้อยๆเลยมันตั้ง 2,100 ruby และแต่ละ ID ที่ส่งมาให้ผมเปิดคือไม่ต่ำกว่าหลักพัน ruby ที่เรามาเปิดกันบอกได้เลยว่าเกลือหนักจริงๆก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ